ข้อนี้ต้องเข้าใจครับว่าคำที่เห็นมันเป็นคำประเภทไหนนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะมีคำนาม มี verb มี adjective มี adverb นะมี conjunction นะครับ สังเกตคือไอ้ที่เติม ed ed เนี่ย มันจะเป็น verb นะครับ ที่เติม ed ed จะเป็น verb answer อ่ะทุกคนน่าจะพอแปลได้ answer มันคือการตอบ ถูกไหมหรือเดาจากตรงนี้ก็ได้มี ed แสดงว่ามันก็เป็น verb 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 นะครับ แต่เจอตัวนี้ verb เติม ing โดยหลักการเนี่ย สิ่งที่อยู่หน้า ing มันจะต้องเป็น verb to be อย่างเช่น he is answering อย่างนี้ได้นะครับ แต่ข้อนี้ไม่ใช่ก็ตัดมันทิ้งไปข้อหนึ่งแล้วนะ verb ed เราจะไม่ใช้ verb ed คู่กันนะครับ verb 2 ตัวเป็น ed คู่กันเราจะไม่ใช้เราตัดข้อนี้ทิ้ง ไอ้นี่เป็น verb ดั้งเดิม verb infinitive นะครับ ก็คือ verb แบบไม่เติม ed ไม่เติม es ไม่เติมอะไรเลย verb รูปแบบ original นะ verb original จะตอบได้ก็ต่อเมื่อมี to มาคั่นนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ 3 นะ แล้วสังเกตว่าคำที่เขาจะผันเนี่ย ผันเป็นอดีต เป็นปัจจุบัน เป็นอนาคต จะผันแค่ตัวหน้า อีตัวหลังเราจะไม่ผันนะครับ verb ตัวหลัง to เราจะไม่ผัน